บรรยากาศวังน้ำเขียวนะครับ เย็นวันนี้ วันที่เจ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ หมอกลง เยอะนะฮะ ใช้รถใช้ราก็ระมัดระวังกันนิดนึง เราก็มาเที่ยววังน้ำเขียวนานเหลือเกินนะ <laughs> ส่วนมากเราจะมีคลิปจากวังน้ำเขียวไปเยอะ นี่ฮะ
เขาให้เราเป็นนักท่องเที่ยวอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ หมอกลงจัด
แบบลงแบบหนามาก
มองไปข้างนอกมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ
ก็ ครับระยะเวลามองเอ้ยระยะ
ระยะมองเห็น
ระยะมองเห็นก็สั้นลงมานิดนึงก็ยังไงก็ เห็นเข้าไปครับ
ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเกินร้อยเมตรนะ นู่นตรงนู้นปกติตรงโค้งมันจะเห็น นี่มองไม่เห็นเลย คันนี้อะไรของมันวะเนี่ยอ๋อ
ย้อนสอน โอ้โหไม่เกรงใจใครเลย
ที่จริงบรรยากาศนี้เหมาะกับการนั่งกินหมูกระทะ แต่พอดีว่าเรามีปัญหากับร้านหมูกระทะมาเราก็เลยไม่กล้าเข้าไปกินนะ <laughs> ไปถอยรถชนเขานะ รถชนไปถอยรถชนมอไซค์เขาเราก็เลยไม่กล้าเข้าไปกิน เนี่ยข้างหน้าปกติจะมองเห็นภูเขานะ นี่มองไม่เห็นเลย
อ่าอันนี้มองไม่เห็นอะไรเลย
ช่วงนี้พายุเข้าใช่ไหม
อืมใช่ครับ
<coughs> อ๋อไม่ค่อยสบาย ดูจากฝั่งซ้ายทางนู้น ดูต้นมงต้นไม้เนี่ยมองไม่ค่อยเห็น หมอกลงหนามาก ยังไงก็ใช้รถใช้ถนนกันให้ ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ถนนอาจจะลื่นนะเพราะมีฝนตกมา โอเค